ไม้ป่าพี่น้อง บ่มีคนหาโอ้ยมีดข่อยก็บ่ได้เอามา โอ้ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้พี่น้อง โอ้ ตีเลย หน่อบักใหญ่ สำลำแขนเอาโลด หน่อไม้ป่า ลำเบิด โอ้ย ซ้ำหักได้ละพี่น้อง อ่อนหลาย หักเอา เสือกไข่กินได้ก่อน น่าจะคอง โอ้ย ตากระลงพอกระตา เป็นหนอบักหลายหนึ่งได้จ้ะ หน่อไม้ป่า เป็นลำสูงเลยก็มี หักเอาบ่ได้ พี่น้องมาเลาะ ในป่าหน่อไม้ เอ๊ะ หน่อหนึ่ง หน่อไม้อันนั้นลูก จีบเบิดหน่อไม้อันนั้นข่อย หน่อไม้ไร่หน่อไม้โจด โอ้ โอ้ย ลำมีต้นละเป็นลำไม้ไผ่ <laughs> โอ้ สูงพุ่นก็มี นี่ จำนี่ ในพุ่น เฮ็ดอิหยังก็บ่เกิดพี่น้อง ดินก็ซุ่มอยู่ ก็บ่มีเกิด อ้อ ป่าเงียบสงบ อืม อืม อันนี้ก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้ หน่อไม้ป่านะ แต่กอนี้ไม่ค่อยมีน้ำจ้ะพี่น้อง อันกออยู่ข้างนอกหิมห้องค่ะ นี่แต่น้ำ นี่ หน่อไม้ ไผ่หวานนะคะ ไผ่หวานที่นา ปลูกไว้ กำลัง เป็นหน่อ เป็นแนว สอง สามสี่หน่อข้างล่างนั่นจ้ะ หน่อไม้ไผ่หวานนะคะ พี่น้องเห็ดหูหนูอิหยังมาออกอยู่ตอไผ่ ป๊าด เห็ดหูหนูเด้อจ้ะนี่ ออกอ้อม ตอไผ่อยู่จ้ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ใส่ยำใส่ผัด แซ่บเด้อจ้ะ เห็ดหูหนูไผก็คือสิเคยกินอยู่เนาะ เคยแต่ซื้อในตลาดคือว่าล่ะ <laughs> สดๆนะคะ เฮ้ย มาพอดีพอดี กินได้ละค่ะ ไปใส่ยำเนาะ กิน ยำวุ้นเส้นยำ อะไรต่างๆได้หมดจ้ะเห็ดหูหนูเนาะ ตออื่นก็บ่มีนะ ออกตอเดียวพี่น้อง อยู่ในตอไผ่หวานนี่แหละจ้ะ เห็ดหูหนู เป็นตะโต แก่ๆ ตออื่นก็บ่มีพี่น้อง มีแค่นี้แหละ